แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 11 กันยายน 2565 เราจะมาอัปเดตลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน รอบใหม่ปี 2565 วันนี้มาตรวจสอบสถานะผ่านและไม่ผ่าน รวมและสรุปมาไว้ให้ในคลิปนี้แล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านช่องทางทั้งออนไลน์และ Walk-in ระหว่างวันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม ล่าสุดแอดได้รวบรวมช่องทางสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ว่าเราจะตรวจสอบสถานะได้จากช่องทางไหนบ้างนะคะสำหรับช่องทางการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการท่านสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือที่เว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะคะ หรือเดินทางไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยตนเอง สามารถลงทะเบียนณหน่วยงานรับลงทะเบียนในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ ซึ่งก็จะมีสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สำนักงานเมืองพัทยา สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส สาขาธนาคารออมสิน สาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะ ทั้งนี้ช่วงเวลาในการเปิดรับลงทะเบียน หากตรงกับเสาร์และอาทิตย์ หรือวันหยุดราชการ จะต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของหน่วยงานนั้นๆ ในแต่ละแห่งนะคะ การตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะคะ ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือเว็บไซต์ welfare.mof.go.th เว็บไซต์เดียวกับที่เราลงทะเบียนออนไลน์นะคะ จากนั้นเลือกปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ได้ตั้งแต่ 16 กันยายนเป็นต้นไป โดยระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดของผู้ลงทะเบียนนะคะ ในกรณี Walk-in ที่หน่วยรับลงทะเบียน ตรวจสอบสถานะได้ด้วยการระบุหมายเลขบัตรประชาชน หรือดิปชิปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าผู้ลงทะเบียนจะต้องผ่านการตรวจสอบขั้นตอนใดบ้าง ในการลงทะเบียนขอรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ ผู้ลงทะเบียนจะต้องเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 เมื่อผ่านการตรวจสอบสถานะบุคคล และความสัมพันธ์กับกรมการปกครอง ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ของโครงการ และผ่านการยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์นะคะ กรณีประกาศผลการตรวจสอบสถานะบุคคลแล้ว ไม่ตรงกับข้อมูลในฐานของกรมการปกครอง ท่านจะต้องทำอย่างไรนะคะ กรณีที่ข้อมูลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องตามข้อมูลของกรมการปกครอง หลังจากวันที่ประกาศผล ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลของตนเองให้ตรงกับข้อมูลของกรมการปกครอง ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนได้ลงทะเบียน หรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะคะ และสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีครอบครัว หรือโสดสามารถไปแจ้งข้อมูล สามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้นะคะ กรณีประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว ไม่ผ่านต้องทำอย่างไร ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ ผ่านทางเว็บไซต์โครงการและติดต่อหน่วยงาน ตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่ผ่าน เพื่อขอแก้ไขปรับปรุงข้อมูลโดยตรงนะคะ ไปต่อที่ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติต้องดำเนินการอย่างไร ผู้ลงทะเบียนจะต้องยืนยันตัวตนผ่านอุปกรณ์การยืนยันตัวตน โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือสมาร์ทการ์ด ณ ธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ซึ่งก็ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธกส และออมสินนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่รอ การยืนยันตัวตน ใครที่ยังมีบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นแบบเดิมแบบเก่าอยู่ ให้ไปเปลี่ยนเป็นแบบล่าสุดแบบใหม่แบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งขณะนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเปลี่ยนบัตรนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตารางประกาศผลการลงทะเบียน ผลการตรวจสอบความสัมพันธ์กับกรมการปกครองนะคะ ถือว่าเป็นด่านแรกหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ มาดู มีทั้งหมด 7 รอบนะคะ รอบที่ 1 นะคะ ช่วงเวลาที่ลงทะเบียน 5 กันยายนถึง 8 กันยายน ประกาศผลทุกวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ 16 กันยายน ศุกร์แรกนะคะ รอบที่ 2 ลงทะเบียน 9 ถึง 15 กันยายนนะคะ ประกาศผล 23 กันยายน รอบที่ 3 ลงทะเบียน 16 ถึง 22 กันยายน ประกาศผล 30 กันยายน รอบที่ 4 ลงทะเบียน 23 กันยายน ถึง 29 กันยายน ประกาศผล 7 ตุลาคม รอบที่ 5 30 กันยายน ถึง 6 ตุลาคมนะคะ ประกาศผล 14 ตุลาคม รอบที่ 6 ลงทะเบียน 7 ตุลาคม ถึง 13 ตุลาคม ประกาศผล 21 ตุลาคม รอบที่ 7 ลงทะเบียน 14 ถึง 19 ตุลาคม ประกาศผล 28 ตุลาคม 2565 และหากตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ท่านจะต้องรีบแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นะคะ รอบสำหรับการแก้ไขข้อมูลเป็นก็จะเป็นรอบที่ 8 ระหว่าง 20 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ประกาศผล 11 ตุลาคม 2565 นะคะ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุด 11 กันยายนสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 ตรวจสอบสถานะผ่านและไม่ผ่านสรุปมาให้ครบจบทุกเรื่องแล้วนะคะ ในคลิปนี้